เหรียญหนึ่งบาท รัชกาลที่หก ช้างสามเศียร เนื้อเงินค่ะ ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด เหรียญนี้หายากค่ะ เหรียญหนึ่งบาท รัชกาลที่หก ผลิตออกมาทั้งหมด หก ปี เริ่มตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ด้านหน้าเหรียญพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก พินพระพักตร์เบื้องขวา ทรงเครื่องแบบเต็มยศทหารมหาดเล็ก ที่ริมขอบซ้ายมีข้อความว่ามหาวชิราวุธ ริมขอบขวามีข้อความว่าสยามมิน มาดูด้านหลังเหรียญกันค่ะ ตรงกลางเป็นรูปช้างสามเศียรเอราวัณ ตาไอราพต ริมขอบซ้ายมีข้อความว่าสยามรัฐ ริมขอบขวาเป็นเลขไทยบอกปีที่ผลิต เหรียญนี้ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด หายากค่ะ ด้านล่างมีข้อความบอกราคา หนึ่งบาทค่ะ เหรียญนี้สภาพสวยค่ะ สนใจทักมาได้นะคะ ราคาแบ่งปันค่ะ